กรมบัญชีกลางเตรียมตั้งเบิกให้กับอสมทั่วประเทศแล้วครับสวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับเดือนนี้นะครับเมษายน 2565 วันนี้ก็เป็นวันที่ 28 แล้วครับอีก 2 วันก็จะสิ้นเดือนแล้วครับ พี่น้องเตรียมส่งรายงานกันหรือยังครับไม่ว่าจะเป็นรายงานกระดาษหรือเป็นรายงาน ทางแอปอสมนะครับ ท่านก็สามารถส่งได้เลยนะครับเพราะว่ากรมบัญชีกลางเตรียมตั้งเบิกจ่ายเงินค่าบริการให้กับพี่น้องอสสอสมเลยครับ สำหรับเดือนนี้นะครับเมษายนก็จะไปโอนให้กับพี่น้องในเดือนพฤษภาคมนะครับสำหรับกำหนดวันโอนนะครับก็คือ วันที่ 13 พฤษภาคม 2565 ครับ จำนวนเงิน 1,000 บาทนะครับซึ่งกรมบัญชีกลางเตรียมตั้งเบิกนะครับเตรียมเช็ครายชื่อและก็เตรียมโอนให้กับพี่น้องอสสอสมแล้วครับ 1,000 บาทในวันที่ 13 พฤษภาคม 2565 ครับ เมื่อเงินเข้าบัญชีแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับอย่ารีบกดนะครับเพราะว่าฌกสอสมจะต้องหักก่อนนะครับก็ฝากบอกต่อแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ